ไม่
เดี๋ยวมา
ไม่
เดี๋ยวมา
หลวงพ่อครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ที่อาตมาไม่ให้โยมเข้ามาในพิธี เพราะอาตมาคิดว่าหุยตองจา อาจจะทำคาถากำกับป้องกันไม่ให้โยมแก้มนต์ของมันได้ เพราะฉะนั้นถ้าโยมอยู่ในพิธี เราจะแก้มนต์ของมันไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น เมื่อกี้ที่ผมเข้ามาในโบสถ์ก็
โยมก็มาทำลายพิธีของอาตมาแล้วนะสิ
แล้วอย่างนี้เราทำพิธีใหม่ไม่ได้หรอครับหลวงพ่อ
มันกลับไปแก้ไม่ได้แล้วเลยโยม
ไม่ ไม่ เป็นไงบ้างไหม
เกิดอะไรขึ้นอะเซน
หลวงพ่อครับ แบบนี้มันจะมีอะไรร้ายแรงไหมครับ
อันนี้มันก็เกินความสามารถที่อาตมาจะรู้
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้